ว่ามา
อยู่มัธยมนะกูว่าไปอย่าง เพราะมึงคนเดียวเลยเนี่ยไอ้กร
เอ้าโทษกูคนเดียวได้ไงวะ
ก็มึงไงมึงอะ
ก็มึงไม่ยอมขัดขืนกูไงเนาะ
กูเหนื่อยแล้ววะโกงได้ไหมวันเนี้ย คอยดูนะเว้ยคราวหน้ากูจะไม่ยอมนะไม่ว่ามึงจะพยายามแค่ไหนกูจะหนี อะไรของมึงเนี่ย
มึงหยุดบ่นได้ยังวะ มา ขึ้นหลังกู
เฮ้ย
อะไร
ก่อน นี่มึงเล่นกับกูแบบเนี้ยไม่กลัวเขาเห็นไง
มึงมีหมาสักตัวไหมวะน็อค ไป กูรู้มึงชอบมา เร็ว
มา กูขึ้นแล้วอ่ะ กูไม่ลงนะเว้ย
แล้วใครจะยอมปล่อยให้มึงลงวะ
<laughs> พูดดีว่ะไป